สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เราเป็นพนักงานไต่สวนกำลังทำคดีทุจริตใหญ่ที่แบบซับซ้อนมาก พยานหลักฐานที่มีอยู่ก็ฉิวเฉียดสุดๆ แต่เรามีผู้ต้องสงสัยรายเล็กๆ คนหนึ่งที่รู้เห็นทุกอย่างเลย เรารู้ว่าถ้าเราสามารถพลิกเขาให้มาเป็นพวกเราได้เนี่ย คดีนี้จบแน่คำถามคือ เราจะทำยังไงให้เขามาอยู่ฝั่งเราอย่างถูกต้องตามกฎหมาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือในการทำสิ่งนั้นค่ะ
ใช่เลยครับ เรากำลังจะพูดถึงเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการแสวงหาความจริง นั่นก็คือประกาศคณะกรรมการปปช เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไข ในการกันบุคคลไว้เป็นพยาน โดยไม่ดำเนินคดี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งสำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานไต่สวน อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่ต้องท่องจำนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจยุทธศาสตร์เบื้องหลังเลย ว่าเราจะเปลี่ยนผู้ร่วมกระทำผิด ให้กลายเป็นพยานปากเอก เพื่อไปโค่นตัวการใหญ่ได้ยังไง
อืม เป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การอ่านตัวบทให้ฟังนะคะ แต่คือการถอดรหัสความคิดเบื้องหลังแต่ละข้อเลย เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมีกฎเกณฑ์แบบนี้ แล้วจะนำไปใช้อย่างไรในสนามจริง เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกลยุทธ์นี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาที่ประเด็นแรกที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ คือคำนิยามของคำว่าบุคคลในประกาศฉบับนี้ค่ะ คือปกติเราอาจจะคิดว่าหมายถึงพยานทั่ว ๆ ไป แต่ในข้อ สี่ ของประกาศนี้มันลึกกว่านั้นใช่ไหมคะ
ลึกกว่ามากครับ และนี่คือจุดที่ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญเลย เพราะนิยามคำว่าบุคคลในที่นี้หมายถึงพยานบุคคลซึ่งยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหา และที่สำคัญที่สุดคือวงเล็บที่ว่าให้หมายความรวมถึงผู้ถูกกล่าวหาด้วย
ผู้ถูกกล่าวหาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือ keyword เลย มันหมายความว่าต่อให้คนคนนั้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว อยู่ในสถานะจำเลยไปแล้ว ก็ยังไม่หมดหนทางนะครับ เขายังมีโอกาสที่จะถูกพลิกกลับมาเป็นพยานของรัฐได้
โอ้โห นี่มันเหมือนการเปิดประตูทิ้งไว้ให้เลยนะคะ แสดงว่าแม้แต่คนที่โดนชี้เป้าไปแล้วก็ยังมีทางออก ถ้าเลือกที่จะให้ความร่วมมือ มันทำให้ปปชมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นมากในสถานการณ์ที่คับขันแล้วเอ่อหลักการใหญ่ของการใช้เครื่องมือนี้คืออะไรคะ มันใช้ได้กับทุกคดีเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ทุกคดีครับ และนี่คือหัวใจสำคัญในข้อ ห้า ที่ระบุว่า ถ้าบุคคลนั้นให้ข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญ ที่จะใช้ชี้มูลความผิดของตัวการใหญ่ได้ คณะกรรมการปตชจะกันผู้นั้นไว้เป็นพยาน โดยไม่ดำเนินคดีก็ได้
ก็ได้
ครับ คำว่าก็ได้นี่แหละครับ คือกลไกควบคุมที่สำคัญที่สุด มันแปลว่า นี่คือดุลยพินิจโดยแท้เลย ไม่ใช่สิทธิ์ที่ใครจะมาเรียกร้องได้
ทำไมถึงต้องเป็นดุลยพินิจล่ะคะ ทำไมไม่กำหนดไปเลยว่าถ้าให้ข้อมูลสำคัญแล้วจะรอดตัวเสมอ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะนี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังและอันตรายในเวลาเดียวกัน คือถ้าเราใช้พร่ำเพรื่อ ผู้กระทำผิดตัวเล็กๆ ก็จะไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย แค่คิดว่าชิงให้ข้อมูลก่อนก็รอดตัวได้เสมอ คณะกรรมการจึงต้องชั่งน้ำหนักอย่างละเอียดในแต่ละคดีว่า ปลาใหญ่ที่เราตั้งเป้าจะจับให้ได้ มันคุ้มค่าพอที่จะปล่อยปลาซิวตัวนี้ไปจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่ทุกคดีที่คุ้มค่าครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการชั่งน้ำหนักทางยุทธศาสตร์ล้วนๆ โอเคค่ะ งั้นการจะเลือกปลาซิวที่จะปล่อยไปเพื่อจับปลาใหญ่เนี่ย เราต้องมองหาคุณสมบัติอะไรในตัวเขาบ้างคะ คงไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่เดินเข้ามาแล้วบอกว่ามีข้อมูลจะเชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ในข้อ หก กำหนดคุณสมบัติที่ต้องมีครบถ้วนทั้ง สาม ข้อไว้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นหัวข้อที่เหมาะจะนำไปออกข้อสอบมากครับ ข้อแรกคือ หนึ่ง ต้องเป็นผู้รู้เห็นเหตุการณ์และมีส่วนร่วมในการกระทำผิดนั้นด้วย
มีส่วนร่วมด้วย
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือต้องเป็นคนในจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่คนที่ไปแอบได้ยินมา หรือคนนอกที่ประติดประต่อเรื่องราวเอาเอง เพราะข้อมูลจากคนในเท่านั้นที่จะมีน้ำหนักและรายละเอียดที่น่าเชื่อถือพอในชั้นศาล
ต้องเป็นคนวงในเท่านั้น แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่ สอง คือ สอง ต้องให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ หรือเป็นสาระสำคัญ ที่จะใช้เป็นหลักฐานมัดตัวเจ้าพนักงานของรัฐคนอื่นที่เป็นตัวการสำคัญได้
อืม
คำถามคือ แล้วข้อมูลแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นสาระสำคัญล่ะครับ
นั่นสิคะ มันต่างกับเบาะแสทั่ว ๆ ไปยังไง พอจะยกตัวอย่างเชิงหลักการได้ไหมคะ
ได้ครับ เบาะแสทั่ว ๆ ไปอาจจะเป็นการบอกว่า ผมได้ยินว่าสองคนนั้นเขาคุยกันเรื่องเงินทอน ซึ่งมันกว้างมาก แต่ข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญ คือการให้การว่าวันที่ สิบห้า มกราคม เวลาบ่ายสองโมง ผมเป็นคนขับรถเอาเงินสด ห้า ล้านบาท ใส่กระเป๋าเอกสารสีดำไปส่งให้ท่านอธิบดี X ที่ห้องทำงานชั้น ห้า ด้วยตัวเอง
โอ้โห
เห็นไหมครับว่ามันมีรายละเอียดที่เจาะจง พิสูจน์ได้ และเชื่อมโยงไปถึงตัวการใหญ่ได้โดยตรง ข้อมูลแบบนี้แหละครับ ที่มีค่าพอจะแลกกับอิสรภาพของพยาน
ชัดเจนมากค่ะ คือต้องเป็นข้อมูลที่ชี้เป้าได้แบบจังๆ ไม่ใช่ข้อมูลกว้างๆ แล้วคุณสมบัติข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือ ต้องเต็มใจที่จะให้ถ้อยคำและรับรองว่าจะไปเบิกความเป็นพยานในชั้นศาลตามที่ให้การไว้ ซึ่งจุดนี้ซับซ้อนและสำคัญมาก
คำว่าเต็มใจนี่น่าสนใจนะคะ เพราะในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนั้น คนที่กำลังจะถูกดำเนินคดี เราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่ามันคือความเต็มใจจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเขากลัวจนไม่มีทางเลือกอื่น หรือว่าถูกชี้นำโดยเจ้าหน้าที่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ในข้อ แปด ขยายความไว้ชัดเจนว่า การสอบปากคำต้องไม่ได้เกิดจากการขู่เข็น หลอกลวง หรือให้คำมั่นสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ในทางปฏิบัติ พนักงานไต่สวนต้องประเมินอย่างรอบคอบว่า บุคคลนี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน มีความตั้งใจจริงหรือไม่ เพราะถ้าเขาถูกบังคับให้พูด พอไปถึงชั้นศาลที่แรงกดดันเปลี่ยนไป เขาก็อาจจะกลับคำได้ง่าย ๆ ครับ
แล้วคดีก็จะพัง
ใช่ครับ ซึ่งจะทำให้คดีทั้งหมดพังลงมาได้เลย ดังนั้นการประเมินความเต็มใจ และความแน่วแน่ของพยาน จึงเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของพนักงานไต่สวนเลยครับ
พอเราเจอคนที่คุณสมบัติครบทั้ง สาม ข้อแล้ว ในทางปฏิบัติมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ คือพนักงานไต่สวนเดินไปยื่นข้อเสนอเหมือนในหนังเลยหรือเปล่าคะว่า มาเป็นพยานให้เราสิ แล้วจะยกโทษให้ หรือว่าตัวผู้กระทำผิดเองต้องเป็นคนเริ่มก่อน
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ ซึ่งประกาศนี้เปิดช่องไว้ในข้อ เก้า และข้อ สิบ ทางแรกคือบุคคลนั้นเป็นฝ่ายเริ่มต้นเอง อาจจะรู้ตัวว่าหนีไม่รอดแล้ว หรือสำนึกผิด เลยยื่นคำร้องขอด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือต่อคณะไต่สวน เพื่อเสนอตัวขอเป็นพยานแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
แล้วอีกทางหนึ่งล่ะคะ
อีกทางคือคณะไต่สวนเป็นฝ่ายริเริ่มเองครับ ตามข้อ สิบ คือระหว่างการไต่สวนอาจจะไปเจอผู้ถูกกล่าวหารายหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ผู้เล่นรายเล็ก แต่ให้การเป็นประโยชน์มาก คณะไต่สวนเห็นแล้วว่าคำให้การของคนนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มัดตัวการใหญ่ได้ ก็สามารถทำความเห็นเสนอให้คณะกรรมการปปชพิจารณากันบุคคลนี้ไว้เป็นพยานได้เลยครับ
อ๋อ
แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ร้องขอก็ตามครับ
ไม่ว่าจะเริ่มจากทางไหน ปลายทางก็ต้องไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมการปปชชุดใหญ่อยู่ดีใช่ไหมคะ แล้วท่านใช้หลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินใจชี้ขาด
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่เป็น safety lock หรือกลไกความปลอดภัยของกระบวนการครับ คือคณะไต่สวนอาจจะอินกับคดี อยากจะปิดคดีเร็วๆ แต่สุดท้ายต้องมีคณะกรรมการชุดใหญ่มาช่วยมองภาพรวมว่า การตัดสินใจครั้งนี้มันเพื่อประโยชน์สาธารณะสูงสุดจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งตามข้อ สิบเอ็ด ท่านจะพิจารณาจาก สอง เหตุผลหลักครับ หนึ่ง คือ ถ้าไม่กันคนนี้ไว้เป็นพยาน หลักฐานที่มีอยู่อาจจะไม่พอฟ้องตัวการสำคัญได้จริง ๆ หรือไม่
เป็นการมองเชิงยุทธศาสตร์
ใช่ครับ และ สอง คือต้องมั่นใจว่าบุคคลนั้นจะไปเบิกความตามที่ให้การไว้จริง ๆ ซึ่งก็ย้อนกลับไปที่การประเมินความน่าเชื่อถือ และความเต็มใจที่คุยกันไปก่อนหน้านี้ครับ
พอคณะกรรมการมีมติแล้ว ไม่ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ ก็จะแจ้งให้เจ้าตัวทราบ แล้วก็นำมตินั้นรวมไว้ในสำนวนตามข้อ สิบสอง และ สิบสาม เพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้
ใช่ครับ ทุกขั้นตอนต้องมีที่มาที่ไป และบันทึกไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
เอาละค่ะ สมมุติว่าทุกอย่างผ่านฉลุย คณะกรรมการอนุมัติแล้ว ข้อตกลงที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงคะ คนที่ถูกกันไว้เป็นพยานได้อะไร และต้องแลกกับอะไรบ้าง ซึ่งดิฉันว่านี่เป็นประเด็นที่คนอยากรู้มากที่สุด
แน่นอนครับ ข้อ สิบสี่ อธิบายผลลัพธ์ของข้อตกลงนี้ไว้อย่างชัดเจนมาก แบ่งเป็น สอง ด้าน คือด้านที่เป็นรางวัล กับด้านที่เป็นบทลงโทษหากผิดสัญญา
ค่ะ
ด้านรางวัลก่อนนะครับ เมื่อปปชมีมติให้การไว้เป็นพยานแล้ว จะห้ามมิให้ดำเนินคดีอาญา หรือดำเนินการทางวินัยกับบุคคลนั้นในเรื่องนั้นอีกต่อไป นี่คือประโยชน์สูงสุดเลยครับ
อืม
และที่สำคัญมากสำหรับข้าราชการคือ ยังได้รับการคุ้มครองตำแหน่งหน้าที่การงาน การเลื่อนขั้นเงินเดือน และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ด้วย เหมือนกับว่าเขาไม่เคยทำผิดในเรื่องนั้นมาก่อนเลย
โอ้โห ถือเป็นการคุ้มครองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะคะ ทั้งทางคดีและทางหน้าที่การงาน แต่แน่นอนว่าของฟรีไม่มีในโลก มันต้องมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากๆ แน่นอน
เข้มงวดที่สุดครับ และนี่คือด้านที่เป็นบทลงโทษหรือเงื่อนไขสำคัญ ในวรรคสองของข้อ สิบสี่ เขียนเหมือนเป็นสัญญาทาสเลยครับว่า ถ้าหากพยานคนนั้นไม่ไปเบิกความ
อืม
หรือเบิกความไม่ตรงตามที่ให้ถ้อยคำไว้ หรือเบิกความเป็นปฏิปักษ์ต่อรูปคดี การกันไว้เป็นพยานนั้นจะสิ้นสุดลงทันที
สิ้นสุดลงทันที
ครับ และปปชก็จะกลับมาดำเนินคดีกับบุคคลนั้นต่อไปตามกระบวนการเดิม
เท่ากับว่าถ้าผิดสัญญาเมื่อไหร่ ทุกอย่างที่เคยให้ไว้จะถูกริบคืนทั้งหมด แล้วก็ต้องกลับไปรับผิดในสิ่งที่ทำไว้แต่เดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วในทางปฏิบัติมันเคยเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ ที่พยานกลับคำในชั้นศาลมันสร้างความเสียหายให้คดีขนาดไหน
เกิดขึ้นได้เสมอครับ และนั่นคือความเสี่ยงสูงสุดของการใช้เครื่องมือนี้ ถ้าพยานกลับคำกลางศาลไม่ใช่แค่คดีจะพัง แต่ปปชอาจจะเสียทั้งปลาซิวที่อุตส่าห์กันไว้เป็นพยาน และอดได้ปลาใหญ่ด้วย
โอ้โห
นี่คือเหตุผลที่กระบวนการคัดกรองและประเมินคุณสมบัติในตอนแรกถึงสำคัญมาก พนักงานไต่สวนต้องพยายามมองให้ออกว่า ใครคือคนที่น่าเชื่อถือและยืนหยัดได้จริงภายใต้แรงกดดันในชั้นศาล ไม่ใช่แค่คนที่อยากเอาตัวรอดไปวันๆครับ
วันนี้เราเจาะลึกประกาศเรื่องการกันบุคคลไว้เป็นพยานได้เห็นภาพที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ถ้าจะสรุปเป็นแก่นสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับคนที่จะไปสอบ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ไหมคะ หนึ่ง. นิยามของบุคคลที่กว้างไปถึงผู้ถูกกล่าวหา มันคือการเปิดช่องทางการต่อรองที่ยืดหยุ่น
ครับ สอง. คุณสมบัติ สาม ข้อมันไม่ใช่แค่ checklist แต่คือกระบวนการคัดกรองเพื่อหาสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด นั่นคือพยานที่น่าเชื่อถือและมีข้อมูลที่ทรงพลังพอที่จะปิดเกมได้
สาม. กระบวนการที่ต้องผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ มันคือกลไกตรวจสอบและถ่วงดุล เพื่อให้แน่ใจว่าการใช้เครื่องมือที่อันตรายนี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อความสะดวกในการปิดคดี
และ สี่. ผลของการกันตัวมันคือสัญญาที่มีทั้งรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และการลงโทษที่รุนแรงหากผิดคำพูด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่านี่คือการแลกเปลี่ยนที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงสุดจากทั้งสองฝ่ายครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพใหญ่ชัดเจนมากค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากให้ขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ เครื่องมือนี้สะท้อนปรัชญาที่สำคัญมากในการปราบปรามการทุจริตในยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนเป็นเครือข่าย บางครั้งการยึดหลักว่าต้องลงโทษผู้กระทำผิดทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อาจทำให้เราไม่สามารถสาวไปถึงตัวการใหญ่ที่อยู่บนยอดของพีระมิดได้เลย
อืม
การกันพยานคือการยอมรับความจริงที่ว่า เพื่อจะโค่นล้มองค์กรอาชญากรรม หรือเครือข่ายทุจริตขนาดใหญ่ เราอาจจำเป็นต้องเลือกที่จะไม่ดำเนินคดีกับผู้เล่นบางคน เพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐานที่จะมัดตัวผู้ที่เป็นหัวใจของเครือข่ายทั้งหมด สำหรับคนที่จะเข้าไปทำงานในองค์กรนี้ การเข้าใจสมดุลที่ละเอียดอ่อนตรงนี้ จะช่วยให้เห็นภาพที่ใหญ่กว่าแค่ตัวบทกฎหมาย และเข้าใจถึงจิตวิญญาณของการทำงานเพื่อต่อสู้กับการทุจริตอย่างแท้จริงครับ